สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกท่านจ้า วันนี้มาพ้อกับสาวป๊อบอีกคือเก่าจ้าพี่น้องพ้อกันในเสาร์ของวันที่ 6 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2568 จ้า มื้อนี้พาเข้าป่าหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง มาหมายเก่าหมายเดิมเด้อจ้าพี่น้อง หมายป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าละจ้า เอามื้อนี้ก็มาลุ้นนำสาวป๊อบจ้าว่าสิเต็มสองตาบ่จ้า แต่ว่ามื้อนี้แท้แขกหลายหลายจ้าพี่น้อง เต็มป่าเลยจ้าพี่น้อง เอามื้อนี้ก็ไปลุ้นไปชมนำสาวป๊อบจ้าว่าสิเต็มสิหมานเต็มสองกะตาบ่จ้า ไปลุ้นไปชมกันจ้า นี่สิ่งที่ตามมาจ้าพี่น้อง เฮ้ย สองตัวงามๆจ้า เอาเห็ดละโงกขาวจ้าพี่น้อง พุ้น แบบสวยจ้า ช็อตแรกแหกหมานของเฮาก็เป็นเห็ดละโงกจ้าพี่น้อง เอาหมานสองดอกซื้อสักคนจ้า เห็ดผึ้งขาลายจ้ะพี่น้อง พี่น้อง แขนขาเงาสั่งล้างจ้ะพี่น้อง เอาก็มีดอกเดียว เห็ดผึ้งขานกยูงจ้า เปลี่ยนหม่องเปลี่ยนหมายไปเรื่อยเด้อจ้ะพี่น้อง ขาเขาจ้า เพิ่งเขาน้อยจ้ะพี่น้อง ขาลายอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง มื้อนี้คนหลายหลายจ้ะพี่น้อง หลังซ้ำจ้ะ ดอกนึงจ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดหลังซ้ำ ขมิ้นจ้า ดอกนึงจ้ะ เห็ดละโงกพี่น้อง ดอกไม่ใหญ่แห้ง <laughs> ละโงกเหลืองเนาะ งัวงามคูเบิ่งนี่ แต่รุ่นนี้บ่เต็มตาง่ายเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกข้างในจ้ะพี่น้องนี่ ดอกงามนะจ้ะเต็มตาง่ายเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ถ้าไปอยู่แบบนี้ก็บ่เหลือจ้ะ ไม่เหลือจ้ะพี่น้องยังมีเหลือ อีกถุงนึง บังต้นไม้ไว้ ถ้าบ่บังบ่บังนี่บ่เหลือเลยเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้า ดอก งามเลยจ้ะ แดงข้ามจ้ะพี่น้องมึงนี่ พี่อีกจ้ะไม่ต้องว่ามันโอ้ย จ้าเนี่ย โอ้ยกระไดดอกไงเพิ่น พี่อีกแม่นเบิดจ้ะ แพ็คคู่เลย นั่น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 อีกพี่อีก ว่านี่เห็นดอกตึงจ้ะ งามจ้ะ ดอกหมอยกันนี่จ้ะ พอหมูใหญ่ๆเด้อจ้ะพี่น้องรุ่น ที่เหลือรุ่นตะเอเด้อจ้ะพี่น้อง บ่เต็มตาง่ายเด้อจ้ะรุ่นนี้ รุ่นหายากจ้ะพี่น้อง รุ่นตะเอแตะจ้า ดอกงามๆจ้า ดอกงามจ้ะ ไปเร็วนี่บ่เห็นเด้อจ้ะพี่น้อง บ่สังเกตบ่เห็นจ้ะ ดอกนึงจ้ะ เอาก็เหลือกระเจ้าอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง โอ้พุ่นอีกดอกนึงพุ่นดอกใหญ่เพิ่น กายจ้ะพี่น้องมาเนี่ย จุ่มเลย อุ้ยปวดโพ คักคักคักจ้ะพี่น้องมา ดอกเห็ดป้า บุญต่อแตะจ้ะ บุญเต็มตาหยากไปเด้อจ้ะพี่น้อง ตูมจ้ะ พี่น้องมึงนี่ ดอกนึงดำๆจ้ะ ลุยต่อจ้า ตูมหนึ่ง โอ้ยางมาพอสีดำจ้ะพี่น้องมึงนี่ เป็นหมู่เลยจ้ะ เฮ้ยขา พาดพี่น้อง พี่อีกดอกหนึ่ง ตูม พาดดอกนี้พี่น้องนี่ พาด ดอกเห็ด พาดพี่น้อง โอ้ยมันซ่อนขาเพิ่นจ้ะ เป็นเห็ดเผิงดำเผิงทานจ้ะแกงแซ่บเด้อจ้ะสีนี่ เผิงงามๆจ้ะ ขาเห็ดตะปุกอยู่จ้ะ เฮ้ย แนมไปทางหลังเห็นเห็ดเผิงขาลายจ้ะพี่น้อง พี่น้องนี่ เฮ้ย แข็งเลยจ้ะ พี่ พี่อีก พุ่นอีก ไปพุ่นเลยจ้า เอาหมานละจ้า ลุยจ้าลุย ว่าสิบ่หมาน อุ้ย ตัวนี้อยู่เลยเด้อจ้ะ หมู่เดียวกันจ้ะพี่น้องแต่เพิ่นออกย้ายเลยจ้ะ ดอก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 จ้ะพี่น้องมึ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 งขา พี่ ปัดสิมานพี่น้องนี่ นี่จ้ะ พุ่น มานละจ้ะมานแล้ว พุ่น อุ้ยดอก สองดอก ดอกนี้จ้ะ แดงหลังแตกจ้ะพี่น้องแดงหลังแตกก็มีจ้ะ แดงหลังแตกปกติมันสิออกหมู่ใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องย่างไปเรื่อยๆก็พออยู่เด้อจ้ะพี่น้องมึงเนี่ยบ่ฮู้หมองฮู้ไม้เพิ่นเด้อจ้ะ แต่ปบ มาบ่ฮู้หมองเพิ่นจ้ะพี่น้อง ผมอีก โอ้โหโอ้โหโอ้โห เห็ดเผิงขาวจ้ะพี่น้อง เผิงขาวเผิงไข่จ้า ครึ่งหนึ่งจ้ะ เฮ็ดหน่อยบ่ค่อยก็กินเด้อจ้ะจ้ะหมอกมากก็ไม่เห็น ผึ้งแดงหลังแตกอู้หล่มจ่อย เอาไปต่อจ้ะพี่น้องไปต่อ สิมานเต็มตาเลยเด้อจ้ะพี่น้องหลังซ้ำจ้ะพี่น้อง แดงๆ เฮ็ดหลังซ้ำเด้อจ้ะพี่น้องบ่แม่นเฮ็ดกอ หลังซ้ำจ้ะอุ้ยดอก บ่แม่นเฮ็ดกอจ้ะเนี่ย ไข่เห็ดละโงกละโงกจ้ะพี่คือ ท่าน สามไข่จ้ะพี่น้องละโงกขาวเด้อจ้ะ จ้ะพี่น้องเป็นเห็ดละโงกปาดมันก็ได้เด้อจ้ะ มันสิมีขาจ้ะ ไข่จ้ะ เป็นละโงกขาวจ้ะพี่น้อง สังเกตบ่เห็นเลยจ้ะพี่น้องเบิ่ง เปิดประมาณกัง ปาด เห็ด เพิ่งก็ไล่จ้ะพี่น้องนี่ ปาดมางามคักงามแน่เนี่ย พี่ ตรงจ้ะ โอ้ยดอกหนึ่ง เคลียร์ออกถือขึ้นจ้ะพี่น้องหลังซ้ำจ้ะ ก้อนแห้งก็ยังมีจ้ะพี่น้อง ฮะ เห็นน้ำกันจ้ะพี่น้อง นี่ก็มันหลากหลายเห็ดเด้อจ้ะพี่น้อง หลักๆก็จะเป็นเห็ดเผึ่งคือเก่าละจ้ะ เป็นตอเงาๆจ้ะพี่น้อง ทั้งซ้ำจ้ะ ทั้งซ้ำก็ออกปัดปลายเด้อจ้ะพี่น้องบ่ออกว่าหลายดอกจ้ะพี่น้อง อีกดอกนึง โอ้ย มาเก่ากับมันคือเก่าละจ้ะพี่น้อง พี่น้องดอกนึง เป็นกำลังจ้ะพี่น้อง ตุ่มๆงามๆเลยจ้ะพี่น้องโอ้ยย่างไปย่างมา มาผอมเก่าจ้ะจ้ะพี่น้องนี่ พี่ตุ่มงาม มันขาตุ๊กตา ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง สองดอก ตุ่มงามๆจ้ะ ตัวปุ่นบ่เอาเด้อจ้ะเพิ่นเป็นล่า สังงามจ้ะพี่น้อง เป็นแดงเลยจ้ะพี่น้องพูด ดอกน้อยเพิ่นพูด ผี ผึ้งแดงครามจ้ะ ผีเป็นแดงเลย สองตูมจ้า พี่น้องมึงเนี่ย ดอกงามๆเลยจ้ะ สาม พี่น้องมึงเนี่ยป๊าด เป็นเงาเป็นเงาเลยจ้ะ มาคักแท้ พี่ ตูมเพิ่นอู้พี่ พี่ แม่นเบิดจ้ะ ลุยจ้ะลุย สี่ดอกจ้า สอง โอ้ย แบบงามเลยจ้ะพี่น้อง แดงครามจ้ะ โอ้อยู่กับหมดเลย พี่ดอกนึง ตัวนี้จะเป็นเห็ดลังสำ นี่จ้ะพี่น้อง สีเพิ่น สิเห็นได้จังใดแนวนี่ หายากเด้อจ้ะสองดอกงามจ้ะพี่น้องดอกดำๆเลย หุ่นตลกคก ยางมาพออีกเลยจ้ะพี่น้อง ฮัดเอ็ดเผิงขลาย เอ้ามีแต่ดอกสวยๆจ้าดอกหนึ่งจ้า ฮัด นอนไปทาเลยแดงครามจ้ะพี่น้อง ป๊าดมาอยู่ดอกเดียวบาน แบบงามเลย อิตะปุนี่ ตุ่มหนึ่งจ้ะ พี่น้องตรงนี้ สี ออกไปเด้อจ้ะพี่น้อง แดงหลังแตกจ้ะสองดอก ดอกนึง พี่น้องเคยเห็นบ่เห็นหำฟาน <laughs> เอาไปปิ้งแซ่บเด้อจ้า นี่แหละจ้าเขาเอิ้นว่าเห็ดหำพานจ้ะพี่น้อง ว่าเอาไปปิ้งทาเกลือปิ้งจ้ะยังอ่อนๆนี่จ้ะพี่น้อง เอา ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มันเต็มไปกระตาหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง หลักๆก็จะเป็นเห็ดเผิง ดอกน้อยๆจ้ะ เบิ่งความหมานนำกันจ้ะพี่น้อง ฮะมาเบิ่งยอดใดยอดหมานมื้อนี้จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดยอดอลังการอยู่เด้อจ้ะพี่น้องหลักๆก็สิเป็นเห็ดเผิ้งหลากหลายชนิดจ้ะพี่น้องถ้าเป็นดอกใหญ่สิได้เต็มซองกระตาพุ่นนะจ้ะ แต่ว่านี่เพิ่นสิเป็นดอกน้อยๆจ้ะพี่น้องดอกตะเอตะแอะ ฮะยอดใดยอดหมานมื้อนี้ก็หมานเต็มกระตาหนึ่งจ้ะพี่น้อง ฮะสำหรับคลิปวันที่6กรกฎาคมปีพ.ศ. 2568จ้ะพี่น้อง ยอดใดยอดหมานมื้อนี้ก็หมานอลังการนี่คือเก่าจ้ะพี่น้องหลักๆก็สิเป็นเห็ดเผิงรวมเด้อจ้ะพี่น้องหลากหลายชนิดจ้ะ ถ้าเป็นดอกใหญ่ก็สิได้เต็มสองตาละจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้องชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า มื้อคอยรอลุ้นนะสาวปอบจ้าว่าสาวปอบพาไปป่าใดไม้ใดสำหรับมื้อนี้ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละจ้ะ พบกันใหม่คลิปใหม่มื้ออื่นจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า